เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ Downy Anti-Bac ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ Downy Anti-Bac
เมื่อวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาครับที่โรงแรมท็อปแลนด์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในชุมชนมีนางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เป็นผู้กล่าวรายงานพร้อมด้วยนางสาวพันนีสัสดีแพงผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่นางรพีพรมีสะอาดผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามนำคณะผู้บริหารสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยให้การต้อนรับเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในชุมชนสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือทั้งนี้โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในชุมชนดำเนินการจัดทำขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายของภาครัฐแนวทางการบริหารราชการแผ่นดินผลสำเร็จของการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลเพื่อสะท้อนความคิดเห็นจากประชาชนสู่รัฐบาลเป็นแกนนำในด้านการสื่อสารการประชาสัมพันธ์พัฒนาศักยภาพให้กับเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในพื้นที่พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กล่าวว่ากรมประชาสัมพันธ์นั้นมีหน้าที่ในการส่งข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐสู่ประชาชนซึ่งข้อมูลข่าวสารนี้ประชาชนที่ได้รับฟังก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาตนเองสร้างอาชีพสร้างรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิตในภาพรวมได้เป็นอย่างดีกรมประชาสัมพันธ์ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้โดยลำพังจะต้องอาศัยความร่วมมือกับทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนซึ่งในภาคประชาชนที่เข้มแข็งคือวิทยุชุมชนอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนหรืออปมชและสื่อมวลชนในท้องถิ่นผู้ที่ทำหน้าที่ในการส่งข้อมูลข่าวสารในรูปแบบต่างๆได้มาพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นปัญหาอุปสรรคโดยที่กรมประชาสัมพันธ์จะสนับสนุนในการเป็นแหล่งข้อมูลเพื่อให้สามารถนำข้อมูลข่าวสารจากกรมประชาสัมพันธ์ในทุกรูปแบบคือวิทยุโทรทัศน์สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์และสื่อโซเชียลมีเดียซึ่งสามารถมั่นใจได้ว่าข้อมูลที่ส่งจากกรมประชาสัมพันธ์ไปนั้นเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเชื่อถือได้และเมื่อเครือข่ายได้รับข้อมูลเหล่านี้แล้วสามารถที่จะนำไปเผยแพร่ได้หลายช่องทางทั้งในรูปแบบของรายการข่าว สื่อโซเชียลมีเดียให้กับกลุ่มเป้าหมายให้เกิดการรับรู้ความเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศและร่วมกันแก้ไขช่วยเหลือและประชาชนจะได้มีส่วนร่วมมากขึ้นอีกทั้งเป็นการขยายเครือข่ายให้มีความเข้มแข็งยั่งยืนตลอดไปซึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบไปด้วยเครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนหรืออปมชวิทยุชุมชนอสมและสื่อมวลชนในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือได้แก่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนแพร่น่านพะเยาแม่ฮ่องสอนกำแพงเพชรสุโขทัยอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์นครสวรรค์อุทัยธานีตากพิจิตรและจังหวัดพิษณุโลกจำนวนสองร้อยคนซึ่งจะได้ร่วมกันนำข้อมูลข่าวสารของกรมประชาสัมพันธ์ไปขยายผลให้ถึงประชาชนได้รับรู้และเข้าใจมากยิ่งขึ้น